ความลับไอเทมสีทอง หลายครั้งที่เพื่อนๆเจอและหยิบไอเทมสีทองเหล่านี้มาใช้ เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ว่าแต่ละชิ้นทำงานและมีประโยชน์อย่างไร และเหมาะกับ Legend ตัวไหน ผมยกตัวอย่างเลยนะ เช่น กระเป๋าทองควรให้ Lifeline เพราะ Lifeline เป็นสาย support สามารถชุบเพื่อนในทีมได้ถึง 2 คน และชุบได้ในเวลาที่รวดเร็วอีกด้วย เพื่อนๆ คงจะมีคำถามว่าทำไมถึงให้ Lifeline ล่ะ ผมเองก็จะตอบไปว่า และนี่ก็คือเนื้อหาของผมในคลิปวิดีโอนี้ครับ สวัสดีนะครับ ชาวเกม Apex Legends ทุกคน ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายรายละเอียดของไอเทมสีทองนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันเลยครับผม Let's go ชิ้นที่ 1 Legendary Helmet หรือหมวกทอง นอกจากจะช่วยลดความเสียหายจากการโดนยิงหัวแล้ว ยังสามารถรี cooldown สกิล Tactical และสกิล Ultimate 20%พูดแบบเข้าใจง่ายเลยนะครับ ก็คือ Legend ตัวไหนที่มีหมวกทอง จะสามารถใช้สกิลติดตัวและสกิล Ultimate ได้บ่อยขึ้นนั่นเองครับ ชิ้นที่ 2 Legendary Body Shield หรือเกราะทอง อันนี้เป็นเกร็ดความรู้ครับ 1 บาร์หรือ 1 ช่องของเกราะเท่ากับ 25 หน่วย เกราะขาว 50 เกราะสีน้ำเงิน 75 เกราะม่วงและเกราะทอง 100 และตอนนี้มีเพียงเกราะแดงเพียงเกราะเดียวเท่านั้นที่มี 125 หน่วย โอเค เรามาต่อกันเลย เกราะทองนอกจากจะช่วยลดความเสียหายจากการที่เราโดนโจมตีแล้วนะครับ ยังสามารถฟื้นฟูโดยการปั๊ม Syringe หรือ Shield จะเพิ่มเลือดและเกราะ 50 หน่วยนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว Syringe หรือ Shield ในกรณีที่ใช้กับเกราะที่ไม่ใช่เกราะทองจะเพิ่มขึ้นเพียง 25 หน่วย หรือ 1 ช่อง แต่เกราะทองจะเพิ่มขึ้น 2 ช่องนั่นเองนะครับ ชิ้นที่ 3 Legendary Knockdown Shield นอกจากจะช่วยป้องกัน damage เมื่อตอนเราล้ม 750 damage เรายังสามารถฟื้นคืนชีพโดยการชุบตัวเองได้ครับ ใช้เวลาประมาณ 12 วินาทีนะครับผม แต่เมื่อเราชุบตัวเองขึ้นมา เจ้าตัว Knockdown Shield จะกลายเป็นสีม่วงทันที ซึ่งหมายความว่าเราสามารถใช้ได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ และชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 4 Legendary Backpack หรือกระเป๋าทองที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปว่าทำไมต้องให้กับ Lifeline กระเป๋านี้นะครับ นอกจากจะขยายช่องเก็บของทั้งหมดของเรา 16 ช่องแล้ว ในตอนที่เราใช้ชุบเพื่อนในทีม หรือเราโดนชุบ เมื่อชุบเสร็จจะได้โบนัสเลือดและเกราะ โดยเลือดจะเพิ่มขึ้น 70 หน่วย ส่วนเกราะ 50 หน่วย หรือ 2 ช่องนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ